สวัสดีค่ะเด็กๆขอต้อนรับสู่ช่อง Mee D Kids สื่อการสอนสำหรับเด็กของเรา วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระในภาษาไทยกันนะคะ สระในภาษาไทยมีทั้งหมด สามสิบสอง เสียง มาเริ่มเรียนรู้กันเลย สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รือ รือ ลือ ลือ สระมี ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียงอย่าลืมกันนะคะเด็กๆ ส่วนวรรณยุกต์มี สี่ รูป ห้า เสียงนะคะเด็กๆมี เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา อย่าลืมท่องกันบ่อยๆนะคะเด็กๆ ขอบคุณที่รับชม Mee D Kids สื่อการสอนสำหรับเด็ก แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ